สวัสดีครับ ผมบุญมีนะครับ พยัญชนะไทยที่ไม่มีหัวมีสองตัวคือ ก ไก่ ธ ธง พยัญชนะที่เลิกใช้คือ ข ขวด กับ ค คน ជំរាបសួរ បាទ ខ្ញុំ ប៊ុនមាន។ ព្យញ្ជនៈថៃដែលអត់មានក្បាលមានពីរគឺ ក ไก่ មាន់ និង ធ ធง ទង់។ ក ไก่ មាន់ ព្យញ្ជនៈដែលអត់មានក្បាល พยัญชนะไทยที่ไม่มีหัว พยัญชนะไทย ธ ธง พยัญชนะไทย ธ ธง ธ ธง ទង់ พยัญชนะไทยដែលអត់មានក្បាល พยัญชนะไทยที่ไม่มีหัวมีสองตัวคือ ก ไก่ ธ ธง นอกนี้มีทั้งหัวเข้าและหัวออก មានពីរតួគឺ ក ไก่ និង ធ ធง ក្រៅពីនេះមានទាំងក្បាលចូលនិងក្បាលចេញ។ ข ขวด ដប เลิกใช้ ให้ใช้ ข ไข่ แทน ខ ขวด ដប ឈប់ប្រើ ឲ្យប្រើ ข ไข่ ពោងសូត្រ ជំនួសវិញ។ ค คน មនុស្ស ค คน เลิกใช้ ให้ใช้ ค ควาย แทน ค คน មនុស្ស ឈប់ប្រើ ឲ្យប្រើ ค ควาย ក្របី ជំនួសវិញ។ 44 ลบ 2 เท่ากับ 42 ยังใช้ 42 ตัว នៅប្រើ 42 តួ។